อาจารย์ชอบบ่นต้องทำยังไงครับอาจารย์เขาอายุ59มึงพูดชื่อเลยก็ได้ ไม่ต้องมาระบุอายุหรอก ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะนะ อ๋อหันไปทางเดียวกันกูรู้ได้เลยว่าใครอะนะ <laughs> โอ้ กูว่าชัดเจน ไม่ต้องขยายตามกรอบกูหันไปเห็นหน้าปุ๊บก็ใช่เลย ขี้บ่นจริงๆมึงก็อย่าไปทำให้เขาบ่นสิคำถามมึงไปทำให้เขาบ่นทำไมล่ะ คือการที่บางทีเขาบ่นเนี่ยแสดงว่าเราทำผิดจริงๆเขาจึงบ่น ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะบ่น แต่เราก็อาจจะรู้สึกค้านในใจว่าอาจารย์ไม่จริงหนูไม่ทำเขาก็บ่นค่ะอาจารย์ มันก็อาจจะมีบ้างเป็นเรื่องปกติถูกต้องป่ะวิธีการไม่ต้องไปแก้ไขที่ครูแก้ไขที่ตัวเอง เราแก้ไขครูแก้ยากกระตายแก้ไขที่ตัวเองแก้ง่ายกว่าด้วยการที่แค่เราฟังคำเขาบ่นแล้วเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะถ้าเราเป็นจริงๆแก้ไขตัวเองซะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แล้วประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองในการทำให้ตัวเราเองดีขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วมันทำให้เราดีขึ้นกว่าเดิมเปลี่ยนเลย ง่ายๆเหมือนคนพยายามจะบอกสอนอะไรอาจารย์เนี่ยหรืออาจารย์กำลังบอกสอนทุกคนในโลกเนี่ยอาจารย์ไม่ได้บอกสอนทุกวันนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงเรานะ อาจารย์บอกสอนเพื่อให้เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังความจริงในโลกนี้ เมื่อเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังความจริง ความจริงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพวกเราถ้าเราฟังแล้วเกิดประโยชน์กับตัวเราเองเราจะนำประโยชน์นั้นไปปฏิบัติตามเมื่อปฏิบัติตามเราย่อมได้รับผลของการปฏิบัตินั้น ดังนั้นวิธีการง่ายๆคือกลับมาแก้ไขตัวเองเราแก้คนอื่นเราไม่มีวันดีขึ้นนะคนอื่นเขาจะดีขึ้นเพราะเราไปแก้ให้เขา แต่ถ้าเราอยากดีขึ้นเราต้องเอาคำที่เขาพยายามแก้เราอะมาแก้ที่ตัวเราเองแล้วเราจะดีขึ้นได้ เพราะวิธีการง่ายๆเลยคือเริ่มแก้ตัวเองซะประโยชน์จะตกแก่ตนเองแก้ไขตัวเองง่ายที่สุด ทำไมอาจารย์ถึงโกนหัว แต่ไม่ใส่ผ้าเหลืองเพราะกูไม่ใช่พระไง แค่นั้นนะ หนูแอบชอบคนข้างหน้าที่นั่งตอนนี้ควรทำยังไงดีคะโอ้โห โอ้โห มึงถามกูตอบไม่เป็นเลยนะ แล้วกูจะต้องตอบยังไงล่ะ วิธีการง่ายๆมึงก็บอกมาเลยจบแค่นั้นเลยบอกเลยสะกิดมาเนี่ยสะกิดให้ดูดูเนี่ยสะกิดตอนนี้เลยสะกิดเลย สะกิดเลย ก็บอกไปเลยว่าชอบแค่นั้นเองมันจะยากอะไร หน้าที่เราถ้าเราบอกว่าเราชอบเขาเราแอบชอบเขาอยู่วิธีการง่ายเดียวคือบอกเขาไปเลยไม่ต้องมานั่งแอบเต็มที่มันก็มีอยู่สองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือเราสมความปรารถนา กับอีกอย่างหนึ่งคือผิดหวัง แต่ผิดหวังแล้วมันจะเบาใจนะไม่ต้องมาแอบกังวลอีกว่าเราจะมีโอกาสคบกับเขาได้ไหมอย่างน้อยมันตัดจบไปเลยชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือเดินออกไปไปหาคนชอบคนใหม่จะเปลี่ยนไปชอบคนข้างหลังก็ได้ หรือจะไปชอบคนซ้ายคนขวาก็ได้ได้หมดแล้วแต่เราแต่อย่างน้อยมัน move on ได้ไง แต่ถ้าเราไม่คิดจะพูดเลยเราจะแอบชอบแบบนี้เขาไปเรื่อยคำถามคือแล้วเมื่อไหร่จะได้ ถ้ามีคนกล้ากว่าเราเขาเอาไปแดกเลยนะ เราจะไม่มีโอกาสในการชอบคนนั้นได้เลยนะแต่ถ้าบังเอิญว่าเขาชอบเราอยู่แล้ว แล้วเราไม่บอกเขาแต่ดันมีคนกล้ากว่าเราไปบอกชอบเขาก่อน แล้วเขาดัน อาจจะไม่ได้ชอบมากแต่เขารู้สึกว่ารอคอยเรามานานมากเกินไปแล้วงั้นลองคบคนนี้ดูแล้วกันเปิดโอกาสปรากฏเราไปบอกเขาทีหลังเขาไม่ทันแล้วนะ อย่าไปเสียน้อยเสียยากเสียมากเขาเรียกว่าอะไรวะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย อย่าไปทำแบบนั้นเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เสียใจที่สุดหรือคนที่ผิดหวังที่สุดก็คือตัวเราเองดังนั้นบอกไปตรงๆเลยชอบก็บอกแค่นั้นเองเอากระดาษอะยัดใส่กระเป๋ากางเกงมันก็ได้เนี่ยตอนนั่งอยู่ตรงเนี้ยยัดใส่กระเป๋ากางเกงมันยัดใส่กระเป๋าโปรงมันอะเข้าไป แล้วก็บอกชื่อมันทิ้งไว้ ถ้าใช่ก็โทรมาอย่างเงี้ยนะก็ใส่เบอร์ไว้อย่างเงี้ยนะ ถ้ามันโทรมาก็แสดงว่ามันตอบรับ ไม่งั้นก็ให้ ID ไลน์มันก็ได้ถ้าไม่อยากโทรเดี๋ยวมัน add เพื่อนมามันทักมาหาเราก็แสดงว่าใช่เองง่ายๆแค่นั้นเอง อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออก วันที่14 กุมภานี้หนูจะมีแฟนไหมคะ แอบชอบรุ่นน้องคนหนึ่งค่ะโอ้ยเรื่องของมึงเถอะ โอ้ยมึงจะอยากมีไหม อ่านไม่ออกเหมือนกัน อันนี้คือคำถามใส่รวมมาในกระดาษแผ่นเดียวเหรอเนี่ยหรือมึงเขียนเรียงความส่งกูเนี่ย หลักธรรมที่อาจารย์อยากแนะนำให้เด็กรุ่นใหม่นำไปปฏิบัติคืออะไรครับ กุศลกรรมบท10เด็กรุ่นใหม่ควรมีกุศลกรรมบท10กาย3อย่างวาจา4อย่างใจ3อย่าง กาย3อย่าง เราลองตรวจดูซิว่าตัวเองมีไหมหนึ่งเราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้เลยหรือยังละเว้นจากการลักทรัพย์ได้ไหมละเว้นจากการประพฤติผิดในกามได้หรือยัง ประพฤติผิดในกามคืออะไรไปเอาแฟนคนอื่นมาเป็นของเราอะไปแย่งของเขามาอย่างเงี้ยนะ สี่อย่างทางวาจาเรายังพูดโกหกอยู่ไหม ยังมีใจอายังมีการพูดยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันอยู่หรือเปล่าชอบนินทาชาวบ้านอย่างเงี้ยเอาเรื่องคนนู้นไปบอกคนนี้เอาเรื่องคนนี้ไปบอกคนนั้นอย่างนี้ยังมีอยู่ไหม สารแหน่เรื่องชาวบ้านอย่างเงี้ยนะยื่นคอเป็นป้าข้างบ้านอย่างเงี้ยนะวันๆยุ่งแต่เรื่องชาวบ้านแต่ไม่เคยรู้เรื่องตัวเองอย่างเงี้ย ยังมี คำพูดจาหยาบคายอยู่หรือเปล่า ถ้ายังพูดหยาบอยู่ก็ต้องละเว้นจากการพูดหยาบพูดหยาบเช่นอะไร การพูดวาจาที่มีเจตนาในการทำร้ายคนอื่นต้องมีเจตนาด้วยนะเจตนาในการทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าเราคุยกันในหมู่เพื่อนเนี่ยเราคุยกันวันนี้เป็นไงว่างมึงวันนี้มึงทำการบ้านหรือยังวะอันนี้ยังไม่นับว่าเป็นคำหยาบเพราะเป็นภาษาที่ในกลุ่มนั้นยังใช้กันอยู่ แต่ถ้าเราไปพูดที่มันเกินเลยกว่านี้ไม่รู้จักกาลเทศะเช่นอาจารย์เดินมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปพูดกับอาจารย์ว่าเฮ้ยอาจารย์วันนี้มึงสั่งการบ้านเยอะเกินไปแล้วนะ อันนี้เรียกว่าหยาบแล้วไม่ได้เพราะนั้นต้องรู้จักกาลเทศะแล้วละเว้นจากการพูดคำหยาบสี่ยังพูดเพ้อเจ้ออยู่ไหม เพ้อเจ้อก็พูดไปเรื่อยอ่ะไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปนึกจะพูดก็พูดหาประโยชน์ไม่มีเลยเอาตลกปกฮาเป็นที่ตั้งอย่างเงี้ยไหลน้ำไหลไฟดับไปเรื่อยเปื่อยอันนี้เรียกว่าพูดเพ้อเจ้อถ้ายังพูดอยู่ก็ต้องเลิกพูด อันนี้ใส่สี่อย่างทางวาจาสามอย่างทางใจยังมีความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นอยู่ไหมเช่นคนเล่นหวยอย่างเงี้ยนะอันนี้เรียกว่ามีความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นพวกเราอาจจะไม่เป็นแต่ข้างๆซ้ายขวาเนี่ยอาจจะเป็น พวกนี้อาจจะยังเล่นหวยรวยเบอร์อยู่นะนี่เรียกว่าโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ชาวบ้านเขา สองยังมีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งอยู่ไหมอาฆาตแค้นอ่ะไม่ยอมให้อภัยโกรธเกลียดคนอื่นตลอดเวลา สามตัวสุดท้ายคือมีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลกนี้ยังมีความเห็นผิดอยู่ไหมความเห็นผิดก็เช่น อาจารย์บอกว่าการฆ่าสัตว์เนี่ยมันบาปแต่เราบอกว่าตบยุงเนี่ยเพราะมันมากัดเราก่อนไม่บาปหรอกอันนี้เรียกว่ามีความเห็นผิดไม่ว่าจะเพื่อเหตุผลอะไรล้วนแล้วแต่ผิดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นคุณธรรมในฐานะที่เราเป็นเด็ก ควรมี10ข้อนี้การกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ3อย่าง รวมเป็น10ข้อทำให้ได้พวกเราทุกคนควรต้องมี3อย่างนี้กรรมคือการกระทำทางกายวาจาและใจอาจารย์บอกแล้วว่ากายวาจาใจสุจริตเราต้องปฏิบัติยังไงก็ต้องปฏิบัติตามหลักการนี้3อย่าง10ข้อข้อแรก3ข้อกลาง4ข้อสุดท้าย3รวมเป็น10พอดี ในฐานะวัยรุ่นเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองและมีกุศลกรรมบท10ให้ได้ฝึกฝนอบรมตัวเองพยายามทำให้ตัวเองมี เราจะได้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่น การด่าว่าคนอื่นในใจถือว่าบาปไหมครับเป็นมโนกรรมเป็นความคิดในใจ ก็เหมือนกับที่อาจารย์พูดเมื่อกี้แสดงว่าอะไรใจเรามีความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขาใช่ไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาที่เขาด่าเรามา เราว่าเขาเลวไหม ด่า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 สาดร้ายใส่ร้ายป้ายสีเขาเลวไหม เลวไหม เลวแล้วถ้าเราด่ากลับเราเลวไหม เลวแต่เลวกว่า เพราะอะไรทำไมถึงเลวกว่า ที่เลวกว่าเพราะว่าเวลาเขาด่าเรามาเราเจ็บปวดไหมเจ็บปวดเวลาเราจะด่าเรากลับล่ะเวลาเราจะด่าเขากลับทำยังไงเราก็ต้องคิดคำด่าที่ทำให้เขาเจ็บปวดยิ่งกว่าเราเจ็บปวดถูกต้องป่ะดังนั้นเราจึงเลวกว่าเขาเพราะมันจะตั้งทับถมกันอย่างเงี้ยต่อไปไม่มีวันจบวันสิ้นเพราะเวลามันด่าเรามาเราก็ต้องคิดคำด่ากลับไปเวลาเราด่ากลับไปมันก็คิดคำด่ากลับมาต่างคนต่างคิดคำด่าให้ยิ่งขึ้นไปมันจึงเลวกว่า กันและกันเสมอเพราะนั้นเราไม่ต้องไปด่าร่วมกับเขาไม่งั้นเราก็จะเป็นคนเลวร่วมกับเขา ไม่ได้นะอันนี้ให้เลิกทำแค่คิดก็บาปแล้วนะแต่มันยังไม่เป็นการลงมือกระทำทางกายและวาจามันแค่เป็นความรู้สึกในใจเฉยๆสามารถละทิ้งได้รีบทิ้งให้ไว รีบทิ้งให้ไว มันจะได้ไม่มาสู่การลงมือกระทำพอเวลามันคิดบ่อยๆเดี๋ยวมันจะด่าออกมาได้ไงเพราะมันเก็บเขาเรียกว่ามันอัดอั้นตันใจเหลือเกินนะ คำที่อาจารย์ใช้ในการขับเคลื่อนชีวิตคืออะไรครับคำสอนเหรอคำสอนที่อาจารย์ใช้ในการขับเคลื่อนชีวิตคืออะไรครับ เมื่อวานก็มีคนถามอาจารย์ว่า คำคมที่อาจารย์ใช้ในการดำเนินชีวิตคืออะไรอาจารย์บอกว่าความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ อันนี้คือหลักธรรมที่อาจารย์ใช้เสมอ อะไรก็ตามที่เราทำอยู่ในหมวดของความจริงไอ้ตัวนั้นน่ะมันจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ความจริงมันมีสองก้อนหนึ่งความจริงเรื่องความเลวสองความจริงเรื่องความดีมันจะมีดีกับเลวแต่ความจริงทั้งคู่ ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์หมายความว่าอะไร เราทำดี เราย่อมได้ดี เมื่อเราได้ดีนั่นแหละทนต่อการเพ่งพิสูจน์เมื่อเราทำเลวย่อมได้เลวเมื่อเราได้รับผลของการกระทำเลวนั่นแหละเรียกว่าความจริงของความเลวกำลังทนต่อการเพ่งพิสูจน์เราต้องเป็นผู้รับผลของการกระทำจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นต้องได้รับผลของการกระทำนั้นเสมอ ดังนั้นเราทำอะไรเราต้องเป็นผู้รับผล หน้าที่เราไม่อยากรับผลจากสิ่งใดอย่าไปลงมือทำในสิ่งนั้น ไม่อยากเผ็ดอ่ะ เราต้องกินพริกไหม ไม่ต้องถ้าเรากินพริกต้องเผ็ดไหมเผ็ดแล้วใครเป็นคนกิน เราต้องรับผลจากการกระทำคือความเผ็ดไหมย่อมได้รับผลจากการกระทำนั่นแหละเรียกว่าการรับผลของการกระทำไม่อยากรับผลของความเผ็ดในลิ้นในปากอย่าไปกินพริกถ้ากินพริกต้องรับผลของความเผ็ดร้อนเสมอ วิธีการคือเราเลือกที่จะทำสิ่งใดไม่ทำสิ่งใดได้ไง เราเลือกที่จะทำดีเพื่อรับผลความดีเราเลือกที่จะทำเลวเพื่อรับผลความเลวทำสิ่งไหนย่อมได้รับสิ่งนั้น กรรมหรือสุขทุกข์ในชีวิตเราไม่มีใครโดนบันดาลนะทุกอย่างจะเป็นไปตามเหตุและผลของมันเสมอทำแบบไหนได้แบบนั้นจำไว้ ถ้าหากอยากถือศีลแปดสามารถเริ่มได้เลยไหมครับใครถามอ่ะ ใครบอกว่าอยากรักษาศีลแปดยกมือหน่อย โอ้ทำไมอยากรักษาศีลแปดล่ะ
บวชตอนอายุ20ครับ
อ๋อเราอยากบวชเองหรือว่าพ่อแม่ให้บวช
อยากบวชเอง
อยากบวชเองคิดว่าบวชแล้วจะสึกไหม
น่าจะต้องสึกมาดูแลก่อนครับ
แล้วไปบวชทำไมถ้าจะสึก
บวชให้เขาเห็นก่อนเขาจะไปครับ
เขาจะตายแล้วเหรอ
เขาตอนนี้เขาก็อีกแล้วอ่อนแล้วครับ
อ๋อหมายถึงว่าสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง
ใช่ครับอายุเยอะแล้วก็ทำงานหนักเป็นประจำครับ
โอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ คือ <coughs> การถือศีลแปดเนี่ย มันสามารถเริ่มได้เลยไม่ต้องไปรับอะไรเราอยากลองฝึกก็ฝึกได้ ตอนนี้อายุเท่าไหร่
8ครับ
โอ้อีกตั้ง2 ปีกว่าจะบวชนะ แล้วตอนบวชตอนนั้นเราจะยังอยากบวชอยู่หรือเปล่าประเด็นแล้วจะต้องบวชกี่วันเพราะมันก็จะต้องอยู่ในช่วงของการเรียนมหาวิทยาลัย
ตอนนี้เรียนรามไปด้วยครับ
อ๋อเรียนรามไปด้วย จบไหม
จบครับ
จบนะจบตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเราอาจจะไม่ได้ไปเรียนในมหาลัยปกติอย่างนี้เหรอหรือว่าอาจจะไปเรียนด้วย
ต้องไปครับเพราะว่ามีรอดอที่ติดคณะไปอยู่ครับเรียนช้าไป1 ปีครับต้องไปต่อปี3ที่มหาลัยครับ
อ๋อยังไงก็ต้องเรียนแน่นอนโอเคก็ดีถ้าจะบวชจะเตรียมตัวก่อนเตรียมตัวได้ เตรียมตัวได้เป็นเรื่องที่ดีถ้าจะเตรียมตัวก่อนการรักษาศีลแปดสามารถรักษาได้เลย ศีลแปดก็คือศีล5 ข้อแต่เปลี่ยนข้อ3จากกาเมสุมิจฉาจาราเป็นอพรหมจริยาคือรักษาพรหมจรรย์ คำว่ารักษาพรหมจรรย์คือมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ ห้ามมีเพศสัมพันธ์3 ข้อต่อมาอีก8 ข้อที่เติมเข้ามา1คือ วิกาลโภชนาเว้นขาดจากการกินอาหารในยามวิกาลและราตรีหลังเที่ยงกินไม่ได้ คำถามคือเรายังเป็นเด็กอยู่นะสิยังต้องเรียนหนังสือ มันจะไหวไหมคำถามมันต้องใช้พลังงานอย่างอาจารย์เนี่ยออกบรรยายธรรมทุกวัน อาจารย์เนี่ยกินข้าววันละ1 มื้อก็คือมื้อเช้าที่ผ่านมาถ้าลุกออกจากเก้าอี้แล้วเนี่ยจะกลับไปกินอีกไม่ได้ เรียกว่าอาสนะเดียวพอเราลุกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะกินไม่ได้แล้วดังนั้นตลอดที่อาจารย์กินตอนเช้าหลังจากนี้อาจารย์จะกินอะไรไม่ได้อีกเลยแม้แต่นมก็กินไม่ได้นะเพราะนมก็จัดว่าเป็นอาหาร จะกินได้เฉพาะน้ำปานะเท่านั้นคือน้ำผลไม้กรองกากจากผ้าขาวบาง8 ชั้น เอาไว้ล่ะ เริ่มยากแล้วกูเริ่มไม่อยากรักษาแล้วนะ จริงๆน้ำผลไม้ทุกชนิดในตู้เย็นในอะไรพวกอาชาโออิชิน้ำใสๆกินได้หมดเลย แล้วก็เปลือกไม้รากไม้ใบไม้เมล็ดสามารถกินได้เรียกว่ายาวักชีวิกถั่วกินได้นอกกาศ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ไม่ใช่นมไม่ใช่นมถั่วเหลืองนะ นมถั่วเหลืองนี่กินไม่ได้นมถั่วเหลืองมาผสมนมผงนมผงเป็นนมวัวจัดเป็นอาหารก็กินไม่ได้ เปลือกไม้ก็อะไรก็ตามที่ทำจากเปลือกไม้อ่ะใบไม้อย่างเงี้ยเมล็ดอย่างเงี้ยสามารถกินได้นอกกาศ แต่ต้องไม่เอาไปปรุงนะก็คือต้องกินเป็นสดๆแบบนั้นอย่างเงี้ยถั่วก็คือถั่วอบอย่างเงี้ยได้ ถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยได้แต่จะกินเฉพาะเวลาป่วยน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำตาลเนยข้นเนยอ้อยเนยใสเนยส้มพวกนี้สามารถกินได้ นะก็เริ่มกันได้เลยอันนี้วิกาลโภชนา อีกอันหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการฟ้อนรำการร้องรำทำเพลงการดีดสีตีเป่า นะพวกนี้ไม่ได้นะการประทินผิวการใส่เครื่องหอมการใส่น้ำหอมนี่ไม่ได้ ประดับประดาตกแต่งร่างกายนี่ไม่ได้ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการนั่งนอนที่นอนอันสูงต่ำอันที่สูงใหญ่แล้วก็ที่นอนที่ยัดด้วยนุ่นก็ต้องเป็นฟูกบางๆนอนกับพื้นไม่กว้างไม่ใหญ่เกินไปอันนี้ถ้าเราสามารถรักษาได้อยากจะเตรียมตัวลองฝึกดูก็ได้ฝึกสัปดาห์ละวันก็ได้ที่เป็นวันหยุดจะได้ไม่ต้องมาเรียนมันเป็นวันที่เราไม่ต้องใช้สมองเยอะเป็นวันรีแลกซ์เป็นวันพักก็ลองรักษาดูได้ว่าไหวไหมเริ่มต้นได้ดีมากอนุโมทนาด้วยนะ การกินอาหารสองมื้อ มันทำให้ร่างกายทรุดไหมครับกูกินมื้อเดียวร่างกายกูยังไม่ทรุดเลย นี่ตั้งสองมื้อเลยนะได้หมดแหละอยากจะกินเท่าไหร่ก็กินได้อย่างน้อยแล้วการกินน้อยพระพุทธเจ้าบอกว่าทำให้โรคภัยไข้เจ็บน้อยตามมาด้วยแต่ในความที่เราเป็นเด็กอ่ะ ควรจะกินให้มากไว้ก่อนเพราะว่าต้องอาศัยสมองเยอะๆมันจะต้องไปเลี้ยงสมองไงอาหารอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรู้จักพอประมาณในการกินไม่งั้นกินมากเกินไปก็อ้วนอีก ถ้าเกิดพระพุทธเจ้า เกิดมาเป็นเพศหญิงไม่มีจากมึงมโน จำไว้พระพุทธเจ้าเกิดเป็นผู้หญิงไม่ได้นะพระพุทธเจ้าต้องเกิดเป็นผู้ชายเท่านั้น ไม่มีคำว่าเป็นผู้หญิง อาจารย์อยากจะสอนอะไรให้แก่เด็กรุ่นใหม่เป็นพิเศษไหมครับเนี่ยที่กูสอนอยู่นี่แหละ การสั่งการบ้านเด็กเยอะบาปไหมครับ มันต้องดูว่าคุณครูหรืออาจารย์เนี่ยเขามีเจตนาในการทำร้ายเราไหม ถ้าเขาไม่มีเจตนาในการทำร้ายเราย่อมไม่บาป คำถามคือเขามีเจตนาดีหรือเจตนาร้าย ใครว่าครูให้การบ้านพวกเราเนี่ยมีเจตนาร้ายยกมือขึ้น เฮ้ยกล้าๆหน่อยเขาไม่ทำอะไรมึงหรอกกูอยู่ แต่หลังจากกูไม่อยู่แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะ ใครว่าครูเนี่ยให้การบ้านเราเพราะมีเจตนาประทุษร้ายต่อเราบ้างยกมือขึ้น ไม่มีใช่ปะ อาจจะมีบางคนที่มันนอกคอกหน่อย ก็อาจจะมี ทีนี้ คำถามคือเวลาที่ เขาให้การบ้านเราเขาให้ระยะเวลาเพียงพอต่อการที่เราทำไหมหรือเป็นเพราะเราเนี่ยเอาไปดองไว้แล้วก็รู้สึกว่าทำไม่ทัน หรือว่าเราเนี่ยมัวแต่ไปขวนขวายในการเล่นอย่างอื่นอยู่ไปดูหนังไปฟังเพลงไปเล่นเกมไปเที่ยวเล่นมากกว่าการทำการบ้านมันจึงทำให้เราทำการบ้านไม่ทันแล้วบ่นว่ามันเยอะเกินไปเพราะเรามีใจอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าทำการบ้านไหม ถ้าเป็นอย่างนี้คนผิดคือเรานะไม่ใช่ครู แต่ถ้ามันไม่มีเวลาจริงๆมันเบียดเสียดไปหมดทำไม่ทันจริงๆมันหาข้อมูลไม่ได้เราขยันอย่างหมั่นเพียรอย่างยิ่งแล้วแต่มันไม่ทันจริงๆอันนี้เป็นความผิดที่ครู เพราะไม่รู้จักไถ่ถามกันให้ดีว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยให้งานลูกศิษย์ตัวเองเยอะขนาดไหนก็ดีแต่ยัดเข้าไปอย่างเดียวอย่างนี้อันนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นมันผิดในมุมเราก็มีมันผิดในมุมครูบาอาจารย์ก็มี ดังนั้นเราต้องพิจารณาและรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้แบ่งเวลาให้ดีถ้าเรารู้ว่ามันไม่ทัน ในห้องต้องช่วยกันขวนขวายในการบอกว่าวิชานั้นมีเท่านี้เท่านี้เท่านี้ขอเลื่อนระยะเวลาในการส่งได้ไหม ใครเป็นตัวแทนในห้องบอกได้ก็บอกเราต้องรู้จักเมนเนจตัวเองให้เป็นถ้าในเมื่อไม่ได้อย่าไปยอมรับว่าได้ ก็ต้องพูดไปตามความเป็นจริงเราสามารถแสดงความเห็นสามารถเสนอแนะข้อเสนอแนะได้จริงๆถ้าเรารู้จักเสนออาจจะคิดว่าครูอาจารย์ยินดีเสมอในการที่จะเลื่อนเวลาออกไปหรือลดจำนวนการงานเนี่ยให้มันน้อยลงหรือเปลี่ยนวิธีการในการสั่งการมาให้มันง่ายขึ้นเพื่อที่จะทำให้มันผ่านออกไปได้เร็วหรือทำในห้องนั้นให้จบสิ้นไม่ต้องไปเป็นการบ้านมันคงมีวิธีอยู่แต่อยู่ที่เราพูดหรือไม่พูดดังนั้นในฐานะที่เราเป็นเด็กนักเรียนที่ต้องรับภาระจากการทำการบ้านเพื่อฝึกฝนอบรมตัวเองเราก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าทันไหมแล้วอธิบายให้ครูเขาเข้าใจว่าวิชานี้มันใช้เวลานี้มันชนไปหมดอาจารย์เห็นไหมเนี่ยว่ามันไม่มีช่องว่างในการที่พวกผมพวกหนูเนี่ยทำได้เลยก็บอกชี้แจงแถลงความไปมาชัดเจนอาจารย์คิดว่าเขาย่อมรับฟังเหตุผลจากเราแน่นอนแต่อยู่ที่เรามีปากบางทีไม่พูดไงก็ดีแต่บ่นอย่างเงี้ยเราไปบ่นกับลับหลังครูเขารู้ไหมล่ะก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วคนที่รับผลจากการกระทำนั้นคือใครล่ะก็เป็นเราเพราะเราไม่ยอมเอ่ยปากพูดดังนั้นต่อไปนี้เมนเนจเวลาใครสั่งการบ้านอะไรมาลองพิจารณาใคร่ครวญดูแล้วบอกครูว่าครูเนี่ยผมขอเสนอแนะนิดนึงได้ไหมว่าอันเนี้ยมันเต็มแล้วมันแน่นตรงนี้ขอขยายเวลาไหมไม่ใช่เราไม่ทำแต่ขอขยายเวลาในการส่งหน่อยได้ไหมเพื่อเพิ่มในการบริหารจัดการการกิจการงานของเราเนี่ยให้มันสมบูรณ์บริบูรณ์มากยิ่งขึ้นนี่ก็ทำได้นะดังนั้นมีปากก็ต้องพูด ต้องพยายามหน่อยพยายามหน่อย ถ้าความรักเป็นทุกข์แล้วทำไมมนุษย์ถึงต้องมีความรักก็มึงไปคันเองทำไมล่ะไม่ได้มีใครเขาบังคับให้มึงไปมีใช่ไหมล่ะ จะเลือกมีอาจารย์ยังไม่เลือกที่จะมีเลยทำไมเราเลือกมีล่ะใช่ไหมมันอยู่ที่เราไงเราตัดสินใจเลือกเองความรักมันเป็นทุกอย่างยิ่งในโลกคำถามคือใครเป็นคนรักล่ะเราแล้วใครบังคับให้เรารักได้ไหมไม่ได้ทุกอย่างมันเดินไปตามเหตุตามปัจจัยในเมื่อเราไปชอบพอใจคนใดคนหนึ่งใจเราก็ไปผูกพันกับคนนั้นแต่เราเลือกที่จะไม่รักได้ไหม ได้เราเลือกที่จะยืนเฉยๆก็ได้โดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเราก็ทำได้แค่ระงับยับยั้งความอยากของตัวเองแต่เราระงับยับยั้งความอยากตัวเองไหมเราไม่ค่อยระงับยับยั้งความอยากตัวเองจนนำมาที่สุดแล้วเนี่ยไอ้ความอยากนี้เนี่ยมันจึงกลับมาเบียดเบียนเดือดร้อนทำให้เรามีความทุกข์ใจในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยทำไมมันถึงเป็นทุกข์เช่นถ้าเรารักกระบอกน้ำกระบอกนี้เนี่ยเรารักมากเป็นของที่หายากเป็นของสำคัญ ไม่รู้ว่าสำคัญยังไงไม่รู้แต่มีคนให้มาหวงแหนมากอาจจะถามว่าถ้าเรารักแล้วเราสยบมัวเมาในแก้วกาแฟใบนี้แล้วปรากฏแก้วใบกาแฟใบนี้มันหายไปเราจะทุกข์ไหม ทุกข์สรุปว่ามันทุกข์เพราะไอ้กระบอกนี้หรือมันทุกข์เพราะเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในกระบอกนี้ว่าเป็นของเรา ถ้ากระบอกนี้อยู่ร้านค้าเราไม่ได้ซื้อมา กระบอกเดียวกันมันไปอยู่ร้านค้าเรายังไม่ได้ซื้อมา กระบอกนี้หายเราทุกข์ไหม ไม่ทุกข์เพราะอะไร มันไม่ใช่ของเรา เราเปลี่ยนใหม่ไปซื้อกระบอกนี้มาไว้ที่เป็นของเราเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าหายทุกข์ไหม อ้าวกระบอกเดียวกันทำไมตอนแรกไม่ทุกข์ทำไมตอนนี้ทุกข์อ่ะสรุปเป็นที่กระบอกหรือเป็นที่เรา เป็นที่เราเพราะเราเข้าไปอะไร ไปแสดงความเป็นเจ้าของในสิ่งนี้ว่าเป็นของเรา อะไรก็ตามที่เราไม่เข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของในมัน เราย่อมไม่ทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้น แต่อะไรก็ตามที่เราเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของในมัน เราย่อมทุกข์ร้อนในสิ่งนั้นเสมอ เราเข้าไปทุกข์ร้อนเพราะคนนี้เป็นแฟนเรา วันหนึ่งคนนี้มันเดินจากเราไปเราเสียใจไหม เสียใจ แต่ในขณะเดียวกันในคนนี้ไม่ได้เป็นแฟนเรา แต่เป็นแฟนเพื่อนเรา มันเป็นคนบอกเลิกเพื่อนเรา เราเสียใจกับมันไหม ไม่เสียใจเพราะอะไร ไม่ใช่แฟนเรา เพราะเราไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของแก่บุคคลนั้น เราไม่ได้แสดงความเป็นเจ้าของต่อสิ่งสิ่งนั้น ดังนั้นถ้าเราไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด เราย่อมไม่ทุกข์ในสิ่งนั้น เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในความรัก เราย่อมไม่ทุกข์เพราะความรัก แค่นั้นเลย วิธีการมันมีง่ายๆแค่นี้ หน้าที่เราคือเราต้องคิดแบบนี้ให้ได้ ว่าเราไปยึดในสิ่งใดเป็นของเราย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นเสมอ ดังนั้นถ้าเรามองเห็นโทษ เราจะไม่เข้าไปเอาสิ่งนั้นมาเป็นตัวตนของเรา เหมือนครูบางคนในโรงเรียนเราไม่มีแฟนอย่างเงี้ย อยู่ขึ้นคานอย่างเงี้ย ไม่มีสามีภรรยา เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะไม่มีใครเอาเขานะ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ไง แต่ในความเป็นจริงอะในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นตรงหน้าเราอะเขาอาจจะอะไร เขาอาจจะมองเห็นโทษของการมีสามีภรรยาจากเพื่อนๆเขาอะอยู่กันไปแล้วนอกใจ อยู่กันไปแล้วชีวิตไม่ดีขึ้น อยู่กันไปแล้วทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลา อยู่กันไปแล้วมีแต่การเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกัน เขาเห็นโทษจากสิ่งเหล่านั้น งั้นเขาไม่ไปมีในสิ่งนั้นดีกว่า ไม่ไปขวนขวายในการหาแฟนดีกว่า เพราะเขามองเห็นว่ามันมีแต่เรื่องไม่ดีอ่ะ มันหาประโยชน์ได้น้อยมาก โทษมันมากกว่า เขาเลยคิดอยู่คนเดียวง่ายกว่า แล้วมันก็มีความสุขเต็มที่ก็แค่เหงาหน่อยๆ แต่ไม่ต้องไปทุกข์ทรมานใจแบบคนที่เขามีแฟน อย่างเงี้ยมันก็จะมีความสุขกว่า หรือจะคบกับใครแบบฉาบฉวยผ่านๆไป แต่ไม่ไปผูกติดกับใครด้วยความจริงจัง เพราะจะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ตัวเราเอง อย่างนี้เขาก็อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้คือเห็นโทษของมัน เขาก็มีอุบายเป็นเครื่องออกจากสิ่งนั้นได้ อาจารย์คิดยังไงกับเด็กที่ เลิกเรียนแล้วไปมั่วสุม ในวัยที่อาจารย์เรียนมีเรื่องแบบนี้บ้างไหมครับ มันมีทุกยุคแหละ เรื่องมั่วสุมน่ะ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ด่าเพื่อน ด่ากับเพื่อนทุกวันแต่เพื่อนไม่โกรธมันบาปไหมครับ มันเป็นการคุยกันเล่นกันมันก็ไม่ได้บาปอะไรเราไม่ได้มีเจตนาเนี่ย อีนี่คือแสงโสมบายแสงโสมคือใครวะ ฮะ ใครวะแสงโสม แสงโสมนี่คือสิ่งที่มึงกินหรือชื่อมึง มั่วสุมอะไรล่ะคำถามมันมั่วสุมในสิ่งที่ดีหรือมั่วสุมในสิ่งที่ชั่วล่ะ ถ้ามั่วสุมกัน อย่างพระเจ้าเนี่ยบอกว่าสาวกของพระองค์เนี่ยให้มันมามั่วสุมกันในธรรมเอาหัวเนี่ยชนกันเลยมั่วสุมกันในธรรมะของพระเจ้าขวนขวายกันในธรรมะของพระเจ้าพวกเราหลังเลิกเรียนก็ไปมั่วสุมกันในหลักวิชาการเรียนการสอนของพวกเรากันเองมั่วสุมในคุณธรรมจริยธรรมมั่วสุมในการทำกิจกรรมเพื่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมถ้ามั่วสุมอย่างนี้เป็นการมั่วสุมที่ดีอย่าไปมั่วสุมอย่างอื่นกันละกัน